เอ้ย เอ้ย ลูกแสนซอยนะลูกแสน ลูกแสน นะครับเหยื่อของคิงไซส์ก็ อย่างที่เห็นนี่นะนี่แหละครับ ใส่แค่คิงไซส์นะครับ ถุงหนึ่งนะครับถุงนี้ก็จะ ผสมได้สามครั้งนะครับผมตกได้สามครั้งเด้อนะครับผม นะครับ ทั้งวันนะครับผสมได้สามครั้งนะครับ ก็จะมีแค่น้ำเปล่าแค่นั้นครับน้ำน้ำก็จะเอาน้ำตรงที่เราตกนะครับน้ำนะครับ ตรงที่เราตกเลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับว่าผมใช้เหยื่อแบบไหนนะครับ <laughs> ผมก็ใช้เหยื่อคิงไซส์ของผมนี่นะครับตก ก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็จะนวดนิ่มนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นผงๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ <laughs> ซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าปลาจะไม่กินครับกินแน่นอนนะครับผม แล้วแต่ว่าแล้วแต่ไม้เหมือนกันนะครับ บางทีไม้เข้าเร็วก็เข้าเร็วนะครับไม้เข้าช้าก็เข้าช้าก็ต้อง ทำใจครับ ในการตกปลานะครับ ช่วงนี้ปลาก็ยังไม่เข้าดีนะครับผมนะครับเพราะว่ามันยังอากาศยังเย็นๆอยู่นะครับแถวบ้านยังยังเย็นอยู่นะครับ ยังอากาศยังเย็นอยู่นะครับ เริ่มเหนียวแล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับตกได้แล้วนะครับ <laughs> อากาศก็ดีนะครับวันนี้ <laughs> เข้าไม้ก็ซ้ายเหมือนเดิมแล้วครับ ติดภารกิจ ขอว่าจะได้ออกไม้ออกตอนไหนก็ได้นะครับสดชื่นเสมอ <laughs> ไป มันมาเด้อ นะครับก็ ตามกันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ปลาจะเข้าไหมนะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้เข้า หมายนี้นะครับ ผมประมาณ สี่ห้า วันได้นะครับ ว่าจะมีอาการหรือเปล่านะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆกันแล้วกัน นะครับ มีอาการแล้วครับ ถอนแล้ว โอ้ย งัดบ่ขึ้นป้อแสน งัดบ่ขึ้น ทิศบินบินบ่จาก <laughs> นะครับมื้อนี้สิมีลุ้นของใหญ่กันบ่ นะครับแต่ว่ามั่นใจว่าน่าน่าสิเข้าอยู่ครับผม <laughs> นะครับไม้แรกงัดบ่ขึ้นครับ <laughs> รู้สึกเลยนะครับว่าของใหญ่นะครับ อ่ะ โอ้ยอิหยังวะ ตายหาเลยวัดบ่ติด <laughs> วัดบ่ติด ไป กินห่างแห้งครับผม รู้สึกว่ามื้อนี้กินห่างแห้ง งัดงัดโปแสนงัด <laughs> ไป เดินลูกเดิน เดิน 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 โอ้ย โอ้ย ลูกแสนซอยนะลูกแสน ลูกแสน เอ้า โอ้ยถึงแหน่พอดีเลย <laughs> ว่าแต่ของใหญ่ถึงแหน่ โอ้ยไปเก่งหน่อยไปเก่งหน่อย โอ้ยลาบุเทงไปก่อนนี่แง่หลายครับ มาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> มัดมือแล้วคำ <laughs> มาเด้อ ถอน ถอน อุ้ยแหน่หลายอีหลีว่าไม้นี่ โอ้ย ปากกาครับปากกา โอ้ยไม้เก่ามันจังซี่แหละครับโป้แสน <laughs> <laughs> ของแท้ ปากกาใหญ่ครับปากกาใหญ่ ตะปุ่นเห็นยังน้อตะปุ่นน้อ <laughs> โอ้ย อีหยังวะ แล่นหลากเลยปลาซิววะ นะครับกะ เงียบนะครับผมเนาะ เงียบโดนโดนดีหลีนะครับผม เงียบแบบ แบบจะใจออกเลยนะครับ <laughs> นะครับไม้ธรรมชาติกับแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็ฝาก ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเนยด้วยครับเด้อนะครับมื้อนี้ได้ สามแต้มนะครับผมนะครับ <laughs> ได้สามแต้มนะครับ น้อยๆเนาะ สามแต้มเล็กๆ โอ้ย บ่ผ่านหรอกครับบุญบ้านเฮานี่ <laughs> ดีแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านนะครับเนาะ นี่ครับ <laughs> นะครับผมพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงเคลียร์ไม้ก่อนนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับเพราะวันนี้ร้ายแห้งนะครับผม สาหร่ายเต็มนะครับสังเกตเบื้องแล้วนะครับบ่ได้เข้าไม้เนาะนะครับ สาหร่ายอาจจะปลิวมานะครับผมปลิวมากับน้ำแล้วก็มาถมหม่องเฮา เคยตกนะครับเคยเปิดไว้นะครับ จะได้กับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับยาวฟิชชิ่งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ